หนอยไอ้พวกขอทานพวกนี้นี่กล้าดียังไงมันนอนข้างหน้าร้านฉัน แถมยังมีหน้ามาขอข้าวฉันกินอีกถ้าเจออีกทีนะมันจะฟาดให้เฮ้ย
เจ๊เอากะเพราทะเลไข่ดาวสองกล่องจ้ะ
ได้จ้ะรอสักพักนะเดี๋ยวไปทำมาให้
จ้ะ
คุณ เจ๊ไปยังอ่ะ
นี่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้มาหลบที่ใต้โต๊ะล่ะ
ก็คือ ผมเก็บขยะเสร็จก็หมดแรงอ่ะก็เลยเผลอหลับหน้าร้านเจ๊เขาพอตื่นมาผมหิวจะซื้อข้าวกิน เจ๊เขาก็ไล่ตะเพิดผมแบบนี้แหละ
อ้าว คุณไปทำอะไรข้างล่างคะเมื่อกี้
เปล่าหรอกค่ะ
อ๋อ ค่ะ กะเพราของคุณได้แล้วค่ะ
อ๋อ เออ ฉันน่าจะลืมเงินไว้ในรถอะค่ะงั้นเจ๊ไปเอาเงินกับฉันที่รถหน่อยสิ นะคะ
อ๋อฮะ
อ๋อ ไปสิ ใช่ค่ะ เฮ้ยนี่ปล่อยนะปล่อยของฉันนะปล่อยเอาของฉันขึ้นมา
บอกให้ปล่อยดิ เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะหยุดด้วย โอ้ย เฮ้ยนั่นมันคุณคนเมื่อกี้นี่ คุณ คุณตื่นครับคุณ คุณ ไงดีวะเนี่ย คุณ ยังหายใจอยู่ไหมวะเนี่ย
นายจะทำอะไรอ่ะ
เปล่านะครับผมไม่ได้คิดจะทำอะไรคุณเลยนะครับ คือคุณโดนโจรทำร้าย ผมเข้าไปช่วยไว้แล้วคุณก็สลบไปผมก็เลยพาคุณมาพักที่นี่ก่อนนะครับ
งั้นเหรอ โอ๊ย หัวฉัน แล้วนี่ คุณเป็นใคร ฉันชื่ออะไร แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
หรือว่าคุณ เฮ้ยนี่ไง คุณหัวกระแทกพื้นเหรอ คุณถึงจำอะไรไม่ได้แบบนี้ โอ้ยสวยแล้วเรา นี่หวานพี่ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องออกมาช่วยพี่เก็บขยะหรอก รออยู่ที่ที่พักก็ได้จะออกมาทำไมให้เหนื่อยล่ะ
หืมไม่เอาอ่ะพี่เจก็หวานเนี่ยอยากจะมาช่วยพี่เจ หวานไม่อยากให้พี่เจอยู่คนเดียวอ่ะอย่างน้อยเรามาช่วยกันเก็บให้มันได้เยอะๆแล้วเอาไปขายมันก็จะได้เงินเยอะๆแล้วเราก็จะเอาไปซื้อของอร่อยๆกินไงพี่เจดีไหม
จ้าพี่รักหวานนะ ถ้าเราไม่ได้เจอกันในวันนั้น พี่คงไม่มีโอกาสได้เจอความรักดีๆในวันนี้
อุ้ยนี่ก็ น่าจะเที่ยงแล้วอ่ะเดี๋ยวหวานมานะพี่เจเดี๋ยวไปหาซื้ออะไรมาให้กินอร่อยๆนะจ๊ะ
จ้าระวังด้วยล่ะยิ่งจำนู่นจำนี่ผิดๆอยู่
จ้า
นี่ไอ้ขอทานแกจะมาขอข้าวกินเหรอฉันไม่มีให้หรอกนะ
เปล่านะจ๊ะฉันจะมาซื้อจ้ะ
รีบออกไปใช้ขอทานข้างถนน ร้านฉันเนี่ยยิ่งขายไม่ดีอยู่ ฉันไม่มีปัญญามาบริจาคข้าวให้แกกินหรอกนะแล้วก็เก็บเศษเหรียญของแกเนี่ยออกไปด้วย ไปสิ
เจ๊ เดี๋ยวค่าข้าวผู้หญิงคนนี้ผมจ่ายเอง
คุณท็อปมาเก็บค่าเช่าเหรอคะ
ใช่ครับ แค่ข้าวจานเดียวอ่ะมันคงไม่เปลืองขนาดนั้นหรอกมั้งครับ ขนาดค่าเช่าสามสี่เดือนอ่ะคุณไม่จ่ายอ่ะยังไม่เห็นเป็นไรเลย
เออคือ
ทำข้าวให้เขาครับผมจ่ายเองหมิว คุณหายไปไหนมาผมคิดว่าจะไม่ได้เจอคุณซะแล้ว
คุณเป็นใครอะคะ
หมิว
โอ้โอ้
คุณจำผมไม่ได้เหรอ ผมตามหาคุณมาเป็นเดือนๆเลยนะ เจ๊เดี๋ยวก่อนไม่ต้องนะครับ เจ๊รีบเก็บข้าวของทรัพย์สมบัติของเจ๊ในร้านอะ ไปให้ได้มากที่สุดนะ ก่อนที่ผมอะจะให้คนมาพังร้านเจ๊ กล้าดียังไงอะมาทำร้ายภรรยาผมแบบเนี้ยฮะ
ฮะภรรยา ขอทานคนนี้เป็นภรรยาของคุณท็อปเจ้าของหมู่บ้านเหรอ
นี่มันเรื่องอะไรกันเหรอคะ
ใช่ครับ นี่คือคุณรัตยาตันติพิพัฒน์กุล ภรรยาของผมเอง เจ๊รีบเก็บข้าวของอะออกจากร้านไม่ได้แล้ว ผมใจดีแค่ไหนแล้วแค่เจ๊ขายของต่อทั้งที่เจ๊ค้างค่าเช่ามาตั้งหลายเดือนแต่เจ๊ดันไม่เอาโอกาสไปช่วยเหลือคนอื่น
อย่านะคะอย่าไล่ที่ฉันเลยนะคะฉันขอโทษค่ะฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วแล้วฉันก็จะจะช่วยเหลือคนอื่นนะคะอย่าไล่ที่ฉันเลยนะ
ไม่ทันแล้วล่ะเจ๊ โอกาสอ่ะมันไม่ได้มีตลอดนะ รีบเก็บข้าวของซะถ้าผมส่งคนมาเจ๊โดนหนักกว่านี้แน่ ไอ้คนนี้
คุณท็อป
แล้วทำไมหมิวถึงโดน
คุณท็อปคะคุณท็อปไม่คุณท็อป ทำไงดีล่ะเนี่ย
ไปครับ กลับบ้านกัน
บ้านเดี๋ยวนะคะคุณเป็นใครเหรอคะ ฉันชื่อหวานไม่ใช่หมิวค่ะ
ไม่ครับ คุณคือหมิว ภรรยาของผม ผมตามหาคุณเป็นเดือนๆเลยนะ คุณรู้ไหมว่าผมคิดถึงคุณขนาดไหน คุณแม่คุณเองอ่ะเขาก็เป็นห่วงคุณมากนะ ผมอ่ะก็วิ่งวุ่นตามหาคุณทั้งโรงพยาบาลโรงพัก ผมคิดถึงคุณจนได้แต่นั่งดูคลิปเก่าๆของเราอะครับ
คลิป นี่ฉันเป็นภรรยาคุณเหรอคะ งั้นฉันขอดูคลิปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ นี่ครับ
แต่งงานกันแล้วนะ
มีความสุขไหมครับ
ที่สุดเลยค่ะ สวยไหม
สวย
ที่สุด พี่ท็อป หมิวขอโทษนะพี่
เฮ้ยหมิวหมิวเป็นอะไรอะ
โอ้
ไปไปรีบกลับบ้านกัน เดี๋ยวพี่พาไปหาหมอ
เดี๋ยวค่ะหมิวขอไปที่ที่หนึ่งก่อนได้ไหมคะ
เอ๊ หวานหายไปไหนนะทำไมยังไม่มาอีก หรือว่าอยู่ที่พัก หวาน หวานอยู่หรือเปล่า หวานอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยหรือว่า หวาน หวานอยู่นี่ไหม หายไปไหนนะ หวาน หวานอยู่หรือเปล่า หวานอยู่ที่นี่ไหม นี่มันอะไรกัน จดหมายเหรอ
ฉันขอบคุณคุณมากๆตลอดเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ตอนนี้ฉันจำได้หมดแล้วว่าฉันเป็นใคร สถานะเราต่างกันเกินไปเพราะงั้น ฉันขอโทษนะ ความสัมพันธ์ของเรา มันไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน ขอบคุณมากนะ เงินในซองนั้นน่ะ คุณเอาไปเริ่มต้นใหม่ให้มันดีกว่าเดิมนะหมิว
สถานะต่างกันงั้นเหรอ มันแน่อยู่แล้วแหละ คนอย่างฉันมันเสือผืนหมอนใบ ใครๆก็บอกว่าจนสินะ คอยดูเถอะหวาน สักวัน ฉันจะขึ้นไปอยู่จุดเดียวกับเธอให้ได้เลย คอยดูนะหวาน สักวันผมจะขึ้นไปอยู่ในจุดที่เท่าเทียมกับคุณให้ได้ เพราะผมมันจน คุณเลยทิ้งผมไปใช่ไหม เฮียครับ
โอ้โห ตั้งแต่สาวทิ้งไปเนี่ยถึงขั้นเรียนหนังสือเลยเหรอ เออ แกนี่ดูมีความพยายามดีเนาะ ขอให้มีความรู้แล้วก็รวยๆเว้ย
ครับ
เอาค่าของของแก
ได้เท่านี้เองเหรอครับเฮีย แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่ผมจะรวยทันล่ะ
นี่ ถ้าแกอยากรวยนะแกต้องพยายามมากกว่านี้ตั้งใจเรียนแล้วก็อ่านหนังสือต่อไป แล้วชีวิตแกจะดีขึ้นเชื่อเฮียเว้ย ไป
ขอบคุณครับเฮีย
ไป โชคดีโชคดี
Yes ในที่สุดหุ้นที่ฉันซื้อก็ได้กำไรสักที สำเร็จแล้วเว้ย
อ้าวท่านประธานคะ วันนี้เป็นวันรับใบทานสคริปต์ไม่ใช่เหรอคะทำไมท่านประธานถึงต้องมาคุยงานเองด้วยล่ะคะ
ก็ผมอยากมาเองครับ เรื่องแค่นี้คุณก็ไปรับแทนสิครับ ไปครับกลับไปได้แล้ว
ค่ะ
เอ้าคุณเจมาแล้วเหรอครับมาครับอาหารร้านนี้อร่อยมากเลย แล้ววันนี้ก็เป็นวันเซ็นสัญญาด้วยผมว่าคุณเจต้องมีความสุขมากแน่ๆเลยนะครับ
ครับ
อ๋อผมขอพาภรรยามาด้วยนะครับ คุณเจครับนี่หมิวครับ ภรรยาของผมเอง ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือว่าความโชคดีนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบแต่งงานของเราหกปีพอดีเลยครับ
เออนี่คุณเป็น
นี่คุณ
เอ่อ ทั้งคู่รู้จักกันเหรอครับ
เปล่าค่ะ
เปล่าครับ
โอ้ตกใจหมดเลยเชิญคุณเจนั่งก่อนครับ หมิวเนี่ยคุณเจ ลูกค้าของเรา ที่เขาจะมาซื้อโครงการในหมู่บ้านของเราแหละ เขาจะซื้อไปลงทุนต่อเขาจะเหมาหมดทุกหลังเลยนะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ เพราะคุณเลยผมเลยมีวันนี้ได้ขอบคุณนะครับ
คุณเจครับ นี่ภรรยาผมนะครับแหม เอ่อคุณเจสั่งอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่นะครับ
คุณก็กินเยอะๆนะผอมหมดแล้วเนี่ย ไหนจะลูกในท้องเราอีกเนี่ย <laughs> กินเยอะๆนะลูกพ่อ
คุณคะพาฉันไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิคะ
นี่ครับขอตัวสักครู่นะครับ
จริงๆแล้ว คุณมีความสุขอยู่แล้วสินะ แต่ก็ ขอบคุณนะ หวาน